ป๊าด
ที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่กำลังส่งสถานีชุมแสง
เจอกระจกข้างแล้วอ่ะ
ต่อ12สำนักของท่านนำลง
เขิน
ขบวนรถเข้าถูกต้องเลยครับ
เจอกระจกข้างแล้วอ่ะเขิน
โดยจะเป็นชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถ
4306 อัลสตอมนะฮะ
211ตามโซสันจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีตะพานเอง
กระจกข้างๆนะครับ เหมือน อัลสตอม C142 นะครับ
นำขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยครับ
อ๋อ น้องจากบางมูน่านะฮะ ไปแป๊บเดียวแล้วกลับวันนี้
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะมาส่งผู้โดยสารสถานีวังกลางบางหัวหน้าหอไก่ดงตะกบไปทางสถานีตะพานหินครับ
4306 ก็เป็นสีที่เพิ่งออกจากโรงวาระหนักมาเหมือนกันนะฮะ จะเห็นอัลสตอมเยอะมาก วันนี้ได้ไปเจอน้องพอดีนะครับ เดี๋ยวไปกรุงเทพไม่ได้เจอน้อง วันนี้อากาศแจ่มใจ ผมลงมาดู บายน้อง ไปติดตามช่องน้องได้นะครับ รีวิวการเดินทางรถไฟบางมูนาเฮ้ยสถานีรถไฟบางมูนา ไปสวยงามฮะ211